สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนงสิพามาเฮ็ด อ่อม รวม ใส่ผักสมุนไพรเฮาจ้าจ้าผมกำลัง ในในกรณีที่เฮาบ่มีดีบ่มีเพียนี่ใส่ตัวนี้สุดยอดเลยจ้าขมแซ่บ ปรุงเฮาก็มียายนงก็ตำพริก ใบมะกรูดข่าตะไคร้อันนี้ก็คือ
ขมกระลังเนาะ
ผมกำลังจ้าใส่แค่นี้แหละจ้า ใส่หน่อยใส่หลายมันก็ขมอำลำพอดีคือเก่า
โอ้ยคุณแม่
กินให้หายอยาก
มีหยังเลยแม่ อยู่ในนี่
มีเนื้อเสือไข่หลัง ไส้ขอด แล้วก็ มะพร้าว
เอา
บก
จัดไปเอา
<laughs>
โอ้ท่านผู้ชมไป มีแต่แน่แซ่บๆเลยมื้อนี้เฮาสิอ่อม
เออ
โดยใส่สมุนไพรขมกะลังเป็นตัวชูโรง
แมน
ใครบ่เคยเห็นมื้อนี้สิ ได้เห็นกันแล้วครับผม
เออ
อยู่บ้านสวนเฮามีเนาะแม่เนาะ
เออ
เฮาปลูกไว้โดยเฉพาะเลย แซ่บๆขมอำลำเลย สำหรับคนบ่เคยกินมาสั่งได้เลย
เออ
ขมกะลัง
ออมใส่กบใส่หนูใส่ปูใส่ปลานี่ได้หมด
ว้าย ขอให้เป็นอาหารปลากับเนื้อคือกันคักเอา เอาคุณแม่หัน เรียบร้อย
จัดหมอบักใหญ่หิวหิวแห้งมาเนี่ย <laughs>
วันเสาร์เด่นน้องตาจองเลยเด้
ฮะ
บักฟ้าบักบกขมอำลำมันวะ
บ่ บ่
อืม
อุ้ยมีแต่แนวอยากนะแซ่บเพิ่น
ครับผม
กินหยังแซ่บหมด
เออ
เราพี่น้องน้ำเดือดแล้วใส่ไปเลยเครื่องปรุงข่าตะไคร้ใบ้มะกรูดของเฮา
น้ำเดือดแล ว
พริกที่เฮาตำไว้
ใส่รอบเดียวไปเลย
อ้าว โอ้โห มื้อนี้เฮ็ดหม้อเป็นไงเลยแม่
เต็มที่
ไปกินเหลือหวะ
อืม
แจกพี่แจกน้องบ่
แห้ง
เอาโอ้
พี่น้องข้างบ้านเขากันยัง มีอยู่เด
มื้อนี้
้
ผักมีพี่หญ้าเฮาบ่ต้องเด้อมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เฮาสิเน้นขมกะลังแล้วให้ได้รสชาติ
อ่ะ
ของอ่อมแท้ๆนะแม่เนาะ
นัว เดือดเดี๋ยวน้องก็หยอดไปหน่อยแล้วเด้
เขาเอิ้นว่าอ่อม อ่อมรวม
จ้ะ
ไป
นี่สีสันกำลังกลมกล่อมดี
ปาดโตปาดโตปาดโต ยอดสุดยอด สิทิมแล้วบ่เด้
ซิมตัว
เป็นจังได
นัวได้แล้ว
ขาดหยังบ่ ที่เด็ดที่เด็ดท่านผู้ชมครับผมนี่ผมกำลังใส่ไปเลย อ่า โป๊ะเขาให้เลยพี่น้อง อือหือ นี่แหละครับผม
แนวผ้าอำลำ
บางสถานที่เพิ่นก็เอิ้นคนละชื่อคนละแนวเนาะ
จ้ะ
อาจจะตัวเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่เน้นค่าเน้นเน้นค่าอ่อนนี่จ้ะโอ้โหสุดยอด
โอเคหรอคุณแม่บัด
โอเคละค่ะ
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย อือหือ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผม
ลุกกุกไปสั่ง ตอนแรกว่าสิพา กันออกไปหากินข้างนอกโอ้ย จักสีสิวสีแหล่มาแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับสิบ่ทัน มาได้อจ้ะเด้อมื้อนี้
โอ้ย
อ่อมรวม ใส่ขอดไข่หลัง บักพร้าวบักบกบักแต่อู้ย เมนูนี้ลูกค้าสั่งล่วงหน้าไว้ หลายหรอ
โอ้ยพระเขาพระพระเขา
อืม
อืม
มา อืม จำเจียวกัน
ไม่พอ อ่า แซ่บแน่นอนพี่น้อง ใส่ขมกระลังเข้าไปเด้อโอ้โหไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย อืม
อืม โอ้ดีแซ่บ
อืม ใส่ขอด อืม
ได้ ได้ขมกำลังมามื้ออื่นจะไปหากบมาไว้แต่ หน้าแล้วอยู่
ออมกบ ออมกบออมหนูเข้ากันครับพี่น้อง
เฮ้ยคักขนาดเลย
อืม
โอ้ย ใส่ขอด
อืม อืมน้ำมันนัวเลย เหี้ยบ่ใส่ ดีบ่ใส่ใส่ขม
ใส่แต่เลือดหน่อยนึง
อืมใส่ขมกระลังอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหพอดี อ่า อือหือ โอ้
กับเจียว
แซ่บจนสำลัก ว้าแซ่บ
ได้บักบก หลายหน่วยเติบอยู่มื้อนี้ อืม ป้าเป็นตาย้าน
กินข้าวแบบนี้ คือเฮาขึ้นมาจากไร่จากนาใหม่ๆพี่น้อง บ่ต้องมีกับข้าวหลาย กับข้าวอย่างเดียวก็แซ่บ ยามเราเมื่อยมากินกับหยังก็แซ่บ แต่ว่า คันเราเฮ็ดถูกปาก ความแซ่บความนัวก็เกิดขึ้นเอง
ผักมันอยู่ในตัวแล้ว อืม
บางคนก็เอิ้นผักเปี้ยฟาน
อืมคนละอันพ่อ
อืม บางคนก็เอิ้นขมกะลังอันเดียวกันนี่แหละแต่ บางสถานที่ก็เอิ้นต่างกัน เพราะ นานนั่นว่าก็จะติดตากไว้ ตากแห้งไว้ เอามาขยี้ขยี้ขยี้ใส่แจ่วก็แซ่บ ใส่แจ่วใส่เอ่อ หมูใส่อ่อม จังซี่เลย
โอ้คือลายไก่เถอะนะ อืม
โอ้โหได้เนื้อเสือ นี่จังซี่แห้งคักพี่น้องเอ้ย หวานเนื้อเสือมันเนื้อเสือแล้วมาอำลำกับขมกะลังเนี่ย
ขายของกับเฝ้า กินของยังสิให้เฝ้าน้ำฝนอีกอยู่ <laughs> อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
จับเลยพ่อ
มันขึ้นมันขึ้นหัวเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผม คันบ่มีขมกะลังก็ใส่เพียใส่เดียว
ตอนถ้าปลูกเขาสั่งมาจากไสก็บ่
อืมสั่งมาจากบ้านเฮาบ่หรอ
บ่
เอาเดือนมามาจากข้างบ้านเฮา โอ้จำนี่ก็แล้วแรงแล้วครับผม อีเหลือ
โอ้มันสุดยอดแล้วล่ะพ่อเอ้ย
มันแซ่บ อืม
<coughs> เฮ้ยจำผิด <laughs> จำผิดหม่อง <laughs> อืม เยอะละ
ออมแบบนี้เฮาสิบ่ใส่ผักเลย เป็นลักษณะ ออมแบบร่วม
จ้ะ
อืม
ถ้ามีขมกำลังเราก็ต้องใส่ผักในอื่นก็ได้ มันสิรสชาติมันสิกลมกล่อมเลย
กลม
จ้ะ
คือเฮาเน้น เนื้อโดยตรงเลย ว่าเป็นไข่หลอกไข่หลังว่าเป็น หมากบกหมากแต้ว่าเป็นเนื้อเสือเฮาเน้น ตรงนั้นเฮาเฮาเน้นการกินพวกนี้มันเนาะ
แม่จ้ะ
คันออมทั่วไปเฮาสิใส่ผักมันบ่ล่ะ
จ้ะ
แต่นี่เฮาบ่ต้อง
อืม สุดยอด
ลองเห็นแล้วมั้งครับผม
กินพอดี กับฝนเทลงมา <laughs> แล้วคือเก่าละจ้ะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาในเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้สองตายายได้เฮ็ดคลิป ดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อ
สวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ